กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมปอนอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกม Seven Knights นะครับผม ซึ่งมันก็มีตัวละครที่เข้ามาใหม่นะครับ นั่นก็คืออาเบลนะ นี่รูปร่างอันหล่อเท่ขนาดนี้ วันนี้เราก็มีงบมาทั้งหมด 7,000 รูบี้นะครับผมเพื่อตามหา แต่ก่อนอื่นเราก็ไปเข้าที่ intro กันก่อนเลยนะครับผม โอเคนะครับ เราจะเข้าไปดูที่ตัวละครอาเบลกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับอาเบลก็จัดอยู่ในกลุ่ม 7 มหาพลังนะครับ การออกแบบตัวละครนี่ค่อนข้างสวยนะครับ ดูดิ ดูมีชีวิตชีวา เราก็จะไปดูที่ skill กันก่อนเลยนะครับ เราจะเริ่มจาก skill ที่อยู่ด้านล่างนะครับ เราจะมาดูความสวยกัน นี่ skill ดูมีชีวิตชีวานะครับ ปล่อยนกด้วย โอเค ถ้า cap ไว้ไปทำฉากหลังนี่โคตรสวยนะ นี่ สวยจริง ต่อไปก็ skill ที่2นะครับผม เฮ้ยแปลงร่างเป็นปีศาจด้วยว่ะ ฉากกั้นนี่โคตรสวยอะ่ะ เฮ้ย เห็นแล้วอยากได้เลย แต่ arena น่าจะสนุกนะ ต่อไปก็ skill สุดท้ายนะครับ skill บนสุดเลย skill บนน่าจะเฟี้ยวนะ นี่ เฮ้ย สวยจัด อย่างกับเนตรวงแหวนเนี่ย <laughs> คิดไปได้ โคตรเฟี้ยว แต่ว่าผมชอบ skill ที่2มากที่สุดแล้วนะ ดูจาก skill แล้วอะ่ะ เพราะว่ามันมีทั้งล่างแบบสว่างแล้วก็ความมืด โอเคเราก็ดูที่ skill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไม่ดู status หรือ option มันนะ เราจะดูแค่ skill เฉยๆว่ามันสวยหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปที่ร้านค้าไปเปิดเลยนะครับ นี่เข้ามาที่หน้าร้านค้าแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะไปเปิดแพ็คกันเลยนะครับ 1,000 บี้แรกเนี่ยผมจะเปิดแบบรัวๆเลยนะ แบบว่าเอาดวงเกลือออกอะไรเงี้ย โอเค ไปกันเลย 1,000 แรก ถ้าดวงดีผมอาจจะได้อาเบลตั้งแต่แพ็คแรกนะ <laughs> เฮ้ย3ใบว่ะ มันจะมาเปล่าวะ ไม่มานะครับ โอเค เปิดรัวๆ3ใบอีก ไม่มา เยี่ยม 3 อีก โอเค ไม่มา 3 อีกรอบ รอบสุดท้ายมันต้องมา โอ้โห ได้ลิน เฮ้ย ยังดีนะครับ 1,000 บี้ได้ลินเนี่ย โอเค รอบนี้3ใบ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่มา เรายัง3ใบอีกละ ติดบักปะวะ เฮ้ย แสง ทาราวะ โอ้โห ได้ทารา โอเค รอบต่อไปเลยนะครับ นี่3ใบอีกละ ติดบักแน่นอน ผมต้องออกแล้วล่ะแบบนี้ แต่ลองอีกครั้งก่อน ถ้ามัน3มาผมต้องออก นั่นไง 3ใบจริงด้วย เยี่ยม โอเค เข้าไปอีกรอบ รอบนี้ขอสัก7ใบเน้นๆ ผมว่าไม่น่าเป็นไปได้นะ7ใบ <laughs> ขอมากไป 5ใบนะครับ ก็ยังดีกว่า3ใบรัวๆ เฮ้ย แสง โอ้โห คิริเอล อยากได้อาเบลมากกว่า เฮ้ย ผม 5ใบอีกแล้ว ถ้าติดบัก5ใบตลอดนี้น่าจะดีนะ เฮ้ย อาเบล เคลมิสนะครับ โธ่ แต่ก็ดีอะ ดีก็ได้อัศวินธรรมดา 3ใบ อาเบล โอ้โห ไม่มีแม้แต่แสง เหลือ 4,000 แล้วนะครับผม เฮ้ย รอบนี้มาซะเยอะเลย โอ้โห เฮ้ย แสง เฮ้ย อาเบล ได้แล้วว่ะ 1ตัวทุกคน เฮ้ย อาเบลอีกสุนหงอคง ก็ยังดีนะครับ ได้อาเบลแล้วตัวแรก เหลือ 4,000 บี้นะ เราหมดไป 3,000 เองอะ คุ้มนะบอกเลย โอ้ ได้แล้ว1ตัว ปกติได้ไม่เคยได้ตรงเรทเลยนะผมอะ ได้แต่ตัวอื่น นี่แหละครับ คนมันดวงดี เฮ้ย รอบนี้5ใบ คังแจนะครับตัวแรก ไม่ได้อะไรเลย โอเค เราได้มาแล้ว1ตัว ขอสัก2ตัวนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ 3ใบ โอ้โห ไม่ได้ ได้ระดับ S แล้วนะครับ กล่อง โอ้โห ไม่มานะครับ เริ่มไม่มา 4ใบ ต้องมาแล้วล่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอะ ไอตัวเนี้ย ตัวนี้เขาเอาเข้ามาตัวไหนวะ ผมไม่เห็นรู้เรื่องอะ งงเลย 3ใบรอบนี้ ไม่มีแสงนะครับ แต่ไม่เป็นไร ก่อนหมดก็ขออีกสักตัว 3ใบอีก ติดบักปะวะเนี่ย อ๋อ ไม่ได้ ได้โฮกินมา เอาก่อน เอาก่อน โอเค เข้าไปใหม่ เหลืออีก 2,000 กว่าบี้นะครับ ใกล้จะหมดแล้ว 3ใบอีกแล้ว โอ้โห เริ่มเกลือนะครับ อีกสักตัวเป็นไง ฟินิกซ์นะครับผม เอสปาดา แล้วก็สนิปเปอร์ โอ้ย เน็ตจะหลุด แล้วเหลือ 1,700 นี่ครับ 1,700 สุดท้ายขอหนักๆนะ อุ้ย 3 ใบอีกแล้ว 3 ใบได้ โอ้โห ไม่มี ไม่ได้สักตัว อารีนะครับ 3 ใบอีก เทพแห่ง 3 ใบ โอ้โห เหลือ 1,000 สุดท้ายนั่นเอง 3 ใบอีกแล้ว เฮ้ย อาเบล ลินนะครับ ไม่ได้อาเบลนะ เหลืออีก 3 รอบนะครับ เหลือ 700 เนี่ย 3 ใบอีกแล้ว โอ้โห นึกว่าจะออกนะเนี่ย อาเบล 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 แสง อาเบล โอ้โห เฮ้ย แพ็คสุดท้ายแล้วอ่ะ ขอเถอะ แพ็คนี้ 3 ใบ อาเบล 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 โอ้โห เซอร์เทอร์ ไอเราก็อุตส่าห์ลุ้นนะครับ โอ้ได้ตัวเดียว แต่ก็ยังถือว่าดีนะครับ ปกติได้ไม่เคยตรง rate อะไรเงี้ย <laughs> ก็ยังถือเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ได้ตัวตรง rate บ้างสักที โอเค เราก็จะเข้าไปดูนะครับว่าเราได้อัศวินพิเศษกี่ตัว 7,000 รูบี้ ซึ่งผมได้มาทั้งหมดก็ประมาณ 9 ตัวนะครับผม เราก็ได้อาเบลมา 1 แล้วก็อัศวินพิเศษธรรมดาอีก 8 ตัวนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าเราได้อาเบลแล้วสักครั้งอ่ะ ขนาด rate anti ผมยังไม่เคยได้เลยนะ ว่าจะไปเปิดย้อนหลังอยู่เนี่ย ทั้ง anti ทั้งแลนกิจแล้วก็เจอหลาดอะไรเงี้ย คลิปนี้ก็เป็นผลสำเร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอซูมหน้าไออาเบลก่อนนะครับ เพราะว่าอยากอวดบ้าง เพราะว่าเพิ่งเคยได้ และก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ บ๊ายบาย let's go